ฉลองตาครับตาเนี่ยต่อตาเลยนะ ตาตั้งนะ ด้วย ลายมือนะครับ อักขระต่างๆนะฟอนต์ต่างๆเนี่ยมันโบราณมากนะครับ งานมันโบราณมันก็บ่งบอกอยู่แล้วนะครับ <laughs> มันไม่ใช่ของใหม่แน่นอน นะครับคุณลองไปถอดพิมพ์แล้วทำมาใหม่นี่แต่ไม่รู้ก็จะถอดหรือเปล่านะเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเขาไม่เล่นไงเซียนพระเขาบอกไม่เล่น มันไม่มีไม่เล่นนะครับมันบอกไม่นิยม <laughs> โทษทีเลยครับ อย่าไปบอกว่าสายตรงเลยนะครับสายตรงเขายังไม่เล่นเลยตรงอะไรอ่ะ ตรงร้านค้าแล้วพวกนั้นนะครับ คำว่าสายตรงเนี่ยต้องคนที่ศรัทธาหลวงพ่อไปจริงๆนะครับไม่ใช่ศรัทธาเพื่อหวังซื้อขายเล่นที่มีราคาสายตรงอย่างนั้นมันคนละตรงแล้วนะครับอันนั้นมันตรงฉินนะครับ เอ้ยไม่ใช่ตรงฉินเนี่ยไอ้พวก18มงกุฎไอ้ตรงแบบนั้น <laughs> นะ ตรงฉินเนี่ยมันเขาเรียกอะไร คนที่ซื่อสัตย์ใช่ไหมแบบเปาวุ้นจิ้นหรือเปล่า ตรงไปตรงมา นี่นะครับงามทีนี้ มาดู2เหรียญเหรียญนี้นะครับก็ตาตั้งเหมือนกันเห็นนะ ฉลองตาตั้งนะครับเหรียญนี้จะชัดกว่านะ นะครับอันนี้จะสึกหน่อยสึก มีเนื้อเกินนะครับ ฟอนต์เดียวกัน เขียนเหมือนกันทองเหลือ ตัวด้านล่างนี้ติดก้านชนวนนะเห็นนะการติดก้านชนวนเนื้อปิ้นก็ไม่เท่ากัน นะครับ ร่องรอยของ เนื้อเกินฟองอากาศหรือรอยตรงนี้นะครับก็ยังไม่เหมือนกัน นั่นหมายความว่ามันเป็นงานมือนะครับร่องรอยของตะเข็บ ก็ไม่เหมือนกัน เห็นนะ เนื้อปิ้นออกมาไม่เหมือนกันนะครับ แต่ลักษณะการสร้างเป็นไงครับ เหมือนกันเพราะว่าแม่พิมพ์ประกบเนี่ยเกิดเนื้อปิ้นเห็นนะ หน้ากับหลังเป็นรอยเป็นขอบปิ้นออกมานะครับนี่มีฟองอากาศ เนี่ย รอยตะเข็บก็เป็นอย่างนี้ ติดก้านชนวนอันนี้ติดตรงนี้ด้วยเหรอเนี่ย น่าจะติดตรงนี้นะเนี่ย ติดตรงมุมเนี่ยนะครับเนี่ยติดตรงมุมเนี่ยนะ เห็นไหมด้านข้างไม่เหมือนกัน เนี่ยดูตะเข็บเลยครับ สวยงาม ตามท้องเรื่อง ด้านหน้าเป็นไงเอ่ย ด้านหน้า